สวัสดีจ้า มาพ้อกับสาวโสเลยจ้ะ มื้อนี้พามากินกุ้ง กุ้งนึ่งจ้ะ ก็ได้กุ้งมาครึ่งกิโลจ้ะ ก่อนสิไปกินก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจสาวโสแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็สิมาบอกว่าเปิดสร้างรายได้ได้แล้วเด้อจ้า ซอยกันเบิ่งซอยกันแยงแหน่เด้อจ้า ต่อไปนี้ก็สิเป็นการเก็บเหรียญเด้อจ้ะ สำเร็จไปอีกหนึ่งขั้น โสก็ต้องกราบขอบคุณหลายๆ คนที่เขามาให้กำลังใจคอยมาเบิ่งคลิปสู แล้วก็ขอบคุณพี่ พี่พี่ที่ว่าซอยดันซอยหยังนะจ้ะ เราเป็นเป็นเป็นดีหลายจ้ะ เว้าบ่ถูก <laughs> จั่งใดก็ฝากขอบคุณเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน ได้กุ้งตัวใหญ่ๆนี่จ้ะ กุ้งแบบว่าเปลือกเปลือกบ่แข็งปานใดจ้ะมื้อนี้แต่ว่าเนื้อแน่นมากเลยจ้ะ ซอยเลี้ยงงัวซอยหยังแหน่เด้อ งัวน้อยงัวใหญ่หลายก็มัดไว้เลี้ยงงัวน้อยๆให้ ได้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่าจ้ะ นี่น้ำจิ้มแซ่บๆมาเด้อจ้า มาแซ่บๆนำกัน ผักก็ได้สลัดได้บักแตงแล้วก็ส่ำนั้นล่ะจ้ะ อืมเนื้อแน่นมากเลยจ้ะ หัวมันใหญ่ๆกรอกทุกอย่างเบิดแล้วจ้ะ เหลืออยู่อย่างหนึ่งกรอกบ่ทันได้ภาษี เสียงรถดังจักหน่อยจ้ะ สูเปิด YouTube มานี่ห้าธันวานี่ก็ปีหนึ่งพอดีจ้ะ อืม เปลือกมันอ่อน กินทั้งเปลือกก็ได้ดอก แซ่บ <laughs> อืม มันกุ้ง อืม แซ่บจ้ะ อืม มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน เนื้อแน่นๆ กินหัว อืม กินบ่สุภาพก็ขออภัยเด้อจ้ะคลิปนี้ กุ้งมันแรง อืม อืม เนื้อแบบแน่นมากเลยจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ